Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsam abhilobho mahāpañño dharento paṭigatayaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ ahaṃ pūjemi. Iminā sakkārena สลังพังพาดบทบาทพยัญชนะสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าก็ดี ขออย่าให้พวกผู้ข้านี่เป็นบาปเป็นกรรม ขออโหสิกรรม ขอจะนำมาเลิกข้าเยี่ยงใด ตนตัวข้าเป็นดังผางดวงประทีป จิตใจขอให้เป็นดังน้ำมันไต้หุ่งเฮือง เกศาผมเกศเกล้าให้ดังดอกมาลา ทัดขึ้นเพ่งในศาลาให้ดังเทียนตางไต้ อันว่าหูสองกำขอบูชาพุทธถวยจักษุแก้วตาเฮืองสองหน่วย ขอให้เป็นดังดวงประทีป ขอให้เป็นดังดวงประทีปไต้ บูชาแก้วพระยอดคุณแนถอน มื้อนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายนำโดยท่านนายอำเภออุบลรัตน์ ท่านกุ้ง นามสง่า พร้อมคณะบริษัทบริวาร มื้อนี้มาสู่ตัวข้าพเจ้า และครอบครัวข้าพเจ้า ขอพระบารมี พระพุทธอุตตรแผ่ฉัพพรรณรังสี มาสู่กายสู่จิตของข้าพเจ้า และขอน้อมอัญเชิญ พระพุทธบารมี แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปราศจากอุปสรรคทั้งปวง ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ อสังวิสุโร อิติอิ สาธุ Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ขอทุกท่านอธิษฐานครับ
นายของข้างบน
เข้าเลยนะครับ วางใครวางเราเลยนะครับ ครับ จุดแรกนี้ก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ วันนี้ท่านปลัดนะครับ ท่านรองนายก ท่านรองนายกนะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการมาครับ ได้ครับ ท่านผู้ใหญ่สวัสดิ์มาด้วย มาทุกปี
โอ้ น้องผู้ใหญ่มาทันพอดี ขอบคุณครับ
นะครับ Vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddha sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi.
สาธุ
สามครั้งใช่ไหม
ทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับ Namo tassa bhagavato arahato imasmiṃ
Imasmiṃ
pabbatasīlātumhi
Pabbatasīlātumhi
patiṭṭhitaṃ
patiṭṭhitaṃ
devamanussehi
devamanussehi
ca nāgehi
ca nāgehi
ca pūjitaṃ
ca pūjitaṃ
mānitaṃ
mānitaṃ
sihaseyyaṃ
sihaseyyaṃ.
Buddhaṃ adhiṭṭhāmi.
Buddhaṃ adhiṭṭhāmi.
Dhammaṃ adhiṭṭhāmi.
Dhammaṃ adhiṭṭhāmi.
Saṅghaṃ adhiṭṭhāmi.
Saṅghaṃ adhiṭṭhāmi.
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
สักการะ
สักการะ
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มี
ซึ่งประดิษฐาน
ซึ่งประดิษฐาน
มั่นคงดีแล้ว
มั่นค
ณ วัดถ้ำผาเจาะแห่งนี้ ขอพระพุทธบารมี โปรดเมตตาแผ่ฉัพพรรณรังสี มาสู่กายสู่จิตของข้าพเจ้า และครอบครัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอน้อมอัญเชิญ พระพุทธบารมี พระธรรมบารมี พระสังฆบารมี คอยปกปักรักษา คุ้มครองข้าพเจ้า และงานบุญประการด้วยเทอญ
ทุกประการด้วยเทอญ
เยจะพุทธา
ยังบ่เห็น
นี่เราจุดที่สี่เนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเชิญครับ
ขึ้นไปตามน้องเขาว่าขึ้นไปตาม ลำบาก ไม่ต้องมั้ง
ใช่ใช่ใช่มีเห็น
วันหลังดีกว่าใส่แบบกางเกงรองเท้าดีกว่า
ใช่เหรอ
บทที่ต้องขึ้นสั่นแล้วนะ สอบได้ที่โดนเป็นฮะจริงๆนะครับอายุมันครับ บรรยากาศได้เลย กับหน้าฝนนี่โอ้ ธรรมชาติสร้าง สวยงามจัดท้องเรื่อง
Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā lokanāthaṃ ratanattayaṃ abhipūjayāma. Devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me. เป็นไปด้วยความสำเร็จ พุทธังสำเร็จ ธัมมังสำเร็จ สังฆังสำเร็จ ขอให้จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงทุกประการเทอญ พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ ว่าตาม Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho pūjema. นิมนต์นะแม่ผม ขอโอกาสนิมนต์ครับ เป็นงานตากล้องจากโกสุมนะครับ
ไม่ได้ทันใช่ไหมคะ ไม่ทัน
กินได้เลยแหละ หูอื้อได้ไหม
ในทางนายกเนี่ย งานศรัทธาก็จะได้ช่วยเป็นที่ครับ เชิญอาจารย์ลง ปฏิภาณธรรมสารสมบัติจงมีแก่ทุกท่านทุกคน
คือเราไม่รอโรงพยาบาลแล้ว
ของพระเดชพระคุณ พระมงคลพรหมสาร หลวงปู่พรหม วัดเขื่อนอุบลรัตน์ ได้โปรดเมตตายันตราย ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย และเมตตา แผ่เมตตาบารมี